ครับมามาตราร้อยเจ็ดวรรคหนึ่งวุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวนสองร้อยคน
ครับ ครับ
ซึ่งมาจากการเลือกโดยของบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกัน
อืม อืม
หรือทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคม โดยในการแบ่งกลุ่มต้องแบ่งในลักษณะที่ทำให้ประชาชน ซึ่งมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมัครรับเลือกทุกคนสามารถอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ แต่สวไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรงนะประชาชนไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงก็คือแต่งตั้งสรรหาแต่งตั้งกันเองอะท่าน
ครับ
ผมมองว่าอ่าสวไม่ควรมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมจัดตั้งพรรครัฐบาลเนาะแล้วก็อ่าสวเนี่ยไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะลงมีอำนาจแม้กระทั่งการลงมติอะผมมองว่าสวเนี่ยควรจะมีแค่เสนอความเห็นแค่นั้นนะท่านท่านมีมุมมองไงบ้างเพราะว่าไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรงอ่ะ
เรื่องสวเนี่ยนะครับ ต้องไปดูกรอบหรือระบบระบอบของรัฐสภา เราเป็นสภาคู่ สวนี่เป็นสภากลั่นกรองเท่านั้น
อืมครับ
เจตนารมณ์นะ
ครับ
กลั่นกรอง กลั่นกรองเรื่องที่เกิดจากสภาผู้แทนราษฎรส่งไปให้กลั่นกรอง เช่น กลั่นกรองกฎหมายนะครับ คุณมีหน้าที่กลั่นกรอง แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นว่าจะเอาหรือไม่เอา
อืมใช่ครับ
อันนี้อันหนึ่งนะ
อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้น หน้าที่ที่กำหนดให้สวทำขนาดนี้มันผิดเพี้ยนจากเจตนารมณ์ของระบบรัฐสภาทั้งหมด ระบบสภาคู่นะ
อืมครับ
มันผิดเพี้ยน เช่นให้สวมาเลือกนายก ให้สวไปมีอำนาจเสนอกฎหมายนะครับ ให้สวมีอำนาจพิจารณากฎหมายร่วมกับสส ผิดเพี้ยนหมด มันต้องกลับไปยึดเจตนารมณ์เดิมนะครับ
ครับ
สวเขาจะมีอำนาจหน้าที่เฉพาะที่เป็นสว
อืมครับ
จะมายังไงก็ได้แต่อยู่ที่อำนาจหน้าที่
ครับ ครับ
จะเลือกตั้งไม่เลือกตั้งก็ได้ จะไม่เป็นตัวแทนอาชีพมาได้หมด
ครับ
แต่อยู่ที่อำนาจหน้าที่ ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าคุณไปเลือกเองแล้วก็ให้ไม่เลือกคุณเป็นนายกเองเนี่ย อันนี้คือว่าเจตนารมณ์บิดเบือน
อืม
บิดเบี้ยวรัฐธรรมนูญระบอบการปกครองเลย
ใช่ครับเพราะว่า ครับใช่ครับ